ใครปวดหลังหมอนรองกระดูกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนให้มาฝึกท่านี้ท่านี้มีชื่อว่าท่าบานพับจากข้อเข่าฟังให้จบแล้วค่อยฝึกตามกันเพราะรายละเอียดมีเยอะมากๆกดแชร์กด save เพื่อไว้ดูย้อนหลังท่านี้ดัดแปลงมาจากท่าพิลาทิสที่ฝึกกับ reformer ที่เรียกว่า thigh stretch ท่านี้จะไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อเข่ามีแรงกดเนี่ยที่ข้อเข่าเพราะฉะนั้นใครปวดข้อเข่าไม่ควรทำอย่างแรกเราต้องเอามือเท้าสะเอวหาขอบกระดูกเชิงกรานให้เจอขอบกระดูกเชิงกราน ก็คือขอบซ้ายขวาตรงนี้พอเราเอามือวางที่ขอบกระดูกเชิงกรานเราจะเจอตำแหน่งของหลังส่วนล่างให้เราเอามือแปะไว้ตรงนี้จะเป็นความโค้งช่วงหลังล่างซึ่งจะมีความโค้งไปทางด้านหน้านิดๆพอเราหาตำแหน่งได้แล้วให้เอามือวางไว้เหนือขอบกระดูกเชิงกรานซึ่งตรงนี้จะเป็น ตำแหน่งของกระดูกหลังล่างและมืออีกข้างหนึ่งไว้ที่กึ่งกลางพุงที่สำคัญเราต้องยืดตัวตรงเพราะจุดที่เราจะขยับหรือเป็นบานพับมีแค่จุดเดียวคือจุดที่ข้อเข่าตรงนี้เท่านั้นข้อสะโพกต้องตรงหลังต้องนิ่งกางขาเท่าข้อสะโพกเสร็จปุ๊บให้เราหายใจเข้าเตรียมตัว หายใจออกทางปาก lean backward มาข้างหลังให้รู้สึกตึงตรงที่หน้าขา กระดูกสันหลังนิ่งๆต้องไม่ค่อมหรือไม่แอ่นแบบนี้เด็ดขาด เสร็จแล้วหายใจเข้าขยายซี่โครง หายใจออกค่อยๆกลับขึ้นมาตาเราต้องมองพุ่งตรงไปข้างหน้า โดยที่ตัวต้องล็อกนิ่งๆหายใจเข้าเตรียมตัว หายใจออกทางปาก lean backward มาข้างหลังให้ตามองตรงไปข้างหน้าและขาต้องรู้สึกตึงๆเสร็จแล้วหายใจเข้าเพื่อขยายซี่โครงและหายใจออก ทางปากเพื่อกลับมายืดตรงให้ทำต่อ1เซตอะ 10-15 ครั้งโดยที่ท่านี้แนวกระดูกสันหลังเราจะนิ่งตลอดเราจะเอียงไปข้างหลังและยืดกลับมาตรงข้างหน้าต้องไม่หลังค่อมเพราะถ้าเกิดเราหลังค่อมหมอนรองกระดูกเราจะเคลื่อนไปข้างหลังหรือใครที่เป็นกระดูกเคลื่อนและเราล็อกหลังไม่นิ่งมากพอเนี่ยมันจะมีการขยับของกระดูกแบบนี้สำคัญมากนะคะเวลาเอามือ แปะไว้ ตรงช่วงหลังตรงนี้เราต้องไม่รู้สึกถึงการขยับของกระดูกสันหลังตรงนี้เด็ดขาด เพราะท่านี้เป็นท่าที่เราไว้ฝึกความมั่นคงของแกนกลางลำตัวฝึกกล้ามเนื้อรอบๆแนวกระดูกสันหลังและฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าซึ่งคนไข้ปวดหลังหรือมีภาวะกระดูกต่างๆเนี่ยจะมีภาวะที่อ่อนแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าถ้าใครฝึกได้อย่างถูกต้องแนวแกนกลางลำตัวจะแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเนี่ยเราจะแข็งแรงขึ้นและอาการปวดเราจะค่อยๆดีขึ้นและดีใครที่ต้องการให้ทางคลินิกเราออกแบบท่าบริหารเฉพาะเราเท่านั้นสามารถติดต่อนัดหมายที่คอนแทคด้านบนได้เลย